สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับต่อนะครับกับวิชาวิทยาการคำนวณนะฮะ เรื่องการออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความนะครับ เรามาดูกันว่า เราเรียนถึงเรื่องไหนบ้างนะครับครั้งที่แล้วนะครับ ครูให้ทำงานการบ้านนะฮะเดี๋ยวเราจะเฉลยกันว่า มันเป็นยังไงนะครับใบงานที่ 2.1 นะครับ เรื่องการเขียนผังงานเพื่ออธิบายการทำงาน ของโปรแกรมตามลำดับ นะครับวิธีคิดก็คือมีการเริ่มต้นนะครับรับค่าตัวเลขจำนวนที่1นะครับรับค่าตัวเลขจำนวนที่2นะครับรับค่าตัวเลขจำนวนที่3มานะครับ ผลลัพธ์จะเท่ากับจำนวน1บวกจำนวน2บวกจำนวนที่3แล้วก็ขึ้นหน้าจอแสดงผลนะครับแล้วก็สิ้นสุด ลองดูนะครับ คำชี้แจงนักเรียนเติม คำเติมคำในผังงานให้ตรงกับผลรวมนะครับ เลขทั้ง3จำนวนที่ถูกต้องอันแรกก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อันแรกต้องเป็นเท่าไหร่12แล้วค่าจำนวนที่1คือ12จำนวนที่2ก็คือ5นะครับจำนวนที่3ก็คือ9นะครับผลลัพธ์จะเท่ากับ1บวกจำนวนที่1บวกจำนวนที่2บวกจำนวนที่3นะครับแสดงผลออกมาคือ26สิ้นสุดทันทีโอเคนะอันนี้คือโปรแกรม การบวกเลขนั่นเองนะครับการบวกเลขนั่นเอง การออกแบบโปรแกรมนะครับเป็นการอธิบายขั้นตอนการทำงานนะครับ ช่วยให้เขียนโปรแกรมได้ง่ายขึ้นนะครับเราออกแบบเนาะทำได้2วิธีคือ 1. การเขียนข้อความนะการออกแบบโปรแกรมโดยการเขียนข้อความนะครับโอ้โหอันนี้เป็นเบสิกที่สุดเลยเช่นเราจะกินน้ำ เราทำยังไงการเขียนโปรแกรมคือ1นะครับเริ่มต้น1เดินไปที่ตู้เย็น นะครับ2เปิดตู้เย็นออก3หยิบขวดน้ำขึ้นมา4เปิดฝาขวดน้ำ5ดื่ม6ปิดฝาขวดน้ำ7เอาขวดน้ำใส่ตู้เย็นเหมือนเดิม8ปิดตู้เย็น จบ8ขั้นตอนเลยเป็นไง ให้กินน้ำนะครับมี8ขั้นตอนเลยนี่การเขียนข้อความนะฮะการเขียนที่เราเข้าใจง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายที่สุดแล้ว นะเพราะว่า ถ้าเขียน ในเขาเรียกว่าอะไรในภาษาที่เรา พูดอะภาษาพูดมันก็จะเข้าใจง่ายแต่ถ้าเราเขียนภาษาที่เรารู้เองอย่างเช่น นักเรียนต้องไป เรียนวิชา English เรียนวิชา Math เอางงตึ๊บเลยนะครับ ไม่รู้จัก English หรือ Math ถ้าบอกนักเรียนต้องไปเรียนวิชาอังกฤษอ้าวอ๋ออังกฤษโอเคนักเรียนต้องไปเรียนวิชาคณิตศาสตร์อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเป็นข้อความที่บุคคลทั่วไปก็พูดกันนะครับบุคคลทั่วไปก็พูดกัน เรามาดูต่อไปนะ 2ก็จะเป็นการเขียนผังงานนะครับเรียนไปแล้ว flowchart จำ flowchart ได้ไหมนะครับเขียนผังงานหรือ flowchart นั่นเองนะครับ การเขียนโปรแกรมด้วยภาษาคอมพิวเตอร์โดยทั่วไปจะมีหลักการหรือขั้นตอนที่สำคัญทั้งหมด 5 ขั้นตอนได้แก่ 1. การวิเคราะห์ปัญหา 2. การออกแบบโปรแกรม 3. การเขียนโปรแกรม 4. การทดสอบและแก้ไขโปรแกรมนะครับ การเขียนข้อความนะครับเพื่ออธิบายการทำงานของโปรแกรมเป็นการใช้ภาษาพูดที่เข้าใจง่ายนะครับเพื่ออธิบายขั้นตอน การเขียนโปรแกรมดังตัวอย่างต่อไปนี้ลองดูนะ การเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch ด้วยการเขียนข้อความ ครับตัวอย่างโปรแกรมแสดงปริมาณยาที่ควรรับประทานกำหนดให้รับค่าอายุจากผู้ใช้งานแล้วแสดงผลว่าควรรับยาปริมาณเท่าไหร่ จึงโดยมีเงื่อนไขดังนี้ เราต้องเขียนโปรแกรมนะครับว่า มีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ อายุ 0.6 ถึง 1 ปีรับประทานครั้งละครึ่งช้อนชา 1/2 นะครับ อายุ 1-3 ปีรับประทานครั้งละ 1/2 ถึง 1 ช้อนชานะครับอายุมากกว่า 3 ปี รับประทานครั้งละ 1-2 ช้อนชานะครับ ถ้าอายุไม่เป็นไปตามเงื่อนไขแสดงว่ายานี้ไม่เหมาะสมกับช่วงอายุนะครับ 3-6 ปีแสดงว่าถ้าเกิน 6 ปีนักเรียนใช้ได้ไหมยานี้ไม่ได้ต่ำกว่า 0.6 ปีนักเรียนใช้ได้ไหมไม่ได้นะครับอันนี้เราก็มาเขียนนะครับว่า ใช้ภาษาของเรานะครับ ว่า เราจะรับปริมาณยานะ รับประทานเนี่ยใน ช่วงใดนะครับเราก็ต้องมาเขียนเป็นภาษาเราอายุ 0.6 ถึง 1 ปีนะครับเราก็จะรับประทานยาครั้งละครึ่งช้อนชาอายุมากกว่า 1-3 ปีนะครับก็รับประทานยาครั้งละครึ่งช้อนชาถึง 1 ช้อนชานะครับอายุ 3-6 ปีเนี่ยรับประทานยาครั้ง 1-2 ช้อนชาอันนี้คือ เงื่อนไขที่เขาให้มานะครับ นี่เป็นตัวอย่างการเขียนนะตัวอย่างการเขียนนะครับเราเขียนเงื่อนไขออกมานะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดู อันนี้ การเขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch โดยการเขียนข้อความนะครับ เดี๋ยวลองทำตรงนี้เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับแล้วไม่ต้องเป็นการบ้านเนาะทำเป็นเพื่อนกันแล้วก็จะได้ไม่ต้องมีการบ้านนะครับทำด้วยกันเลยนะครับแล้วก็ ทำแล้วก็ถ่ายมาส่งครูแล้วกันนะครับ มาดูนะหนูนานะครับ อย่าลืมเขียนชื่อ ชั้นป .5 เลขที่นะครับป .5 ทับอะไรเลขที่เท่าไหร่นะครับอย่าลืมด้วยนะหนูนาต้องการเขียนโปรแกรมคำนวณสินค้านะครับเน้นว่าคำนวณสินค้าจำนวน4รายการโดย ให้รับค่าของราคาสินค้าทั้ง4นะครับรับค่าของราคาสินค้าทั้ง4นะครับ จากนั้นให้ โปรแกรมคำนวณการหาผลรวมของสินค้าทั้งหมด4รายการผลรวมนะครับ4รายการและแสดงผลรวมของราคาสินค้าว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เขาบอกว่าให้แสดงผลรวมว่าเป็นเลขคู่เลขคี่ด้วยการหาเลขคู่เลขคี่ยังไงนะครับป .5 นะครับป .4 เรียนแล้วหรือยังการหาเลขคู่เลขคี่เอาอะไรไปหาร จำนวน เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเอาอะไรไปหาร แป๊บหนึ่งนะครับ สมมติว่า2นะครับสมมติว่า4ดีกว่า4นะครับถ้าอยากรู้ว่าตัว4เนี่ยเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เราต้องเอา2ไปหาร ถ้า2หารลงตัวฟังนะครับ ถ้า2หารลงตัวนะครับจะเป็นเลข คู่2หารแล้วลงตัวจะเป็นเลขคู่แต่ถ้า2หารไม่ลงตัวอย่างเช่น5เอา2ไปหาร5ได้ไหม หารไม่ได้นะครับ2 1 2 2 2 4 2 3 6เกิน5แล้ว ไม่มีทางที่จะหาร5ลงตัวแน่นอนนะครับเพราะว่า2คูณเลยไม่ได้5นะครับ หรือตั้งหารเลยก็ได้นะครับมันก็จะไม่ลงตัวนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลข คี่นั่นเองโอเคไหม โอเคไหม แต่ว่าเราไม่ได้มาคำนวณแบบนั้นนะครับเราแค่รู้หลักการเฉยๆนะครับเรามาคำนวณว่าโปรแกรมของหนูนานั้นจะคำนวณ ราคาสินค้าจำนวน4รายการเนี่ยโดยให้รับค่าสินค้าเข้ามาก่อนทั้ง4ครั้งทั้ง4รายการนะครับเรามาดู หนึ่งเราทำยังไงก่อน เราทำไงก่อนหนึ่ง หนึ่งเราทำไงก่อนครับ เขาบอกว่าโปรแกรมต้องรับ จำนวนสินค้าเข้ามา นี่ไง1นะครับโปรแกรมรับค่า ของสินค้า4ชิ้นจากผู้ใช้งาน รับค่าเข้ามาก่อน ค่าของราคานะครับทั้ง4ชิ้นนะครับ2โปรแกรมจะคำนวณอะไร คำนวณอะไรครับโปรแกรม เราดูข้อ2นะครับโปรแกรมจะคำนวณ ราคาสินค้าจากชิ้นที่1ชิ้นที่2ชิ้นที่3และก็ชิ้นที่4เอามาบวกกันนักเรียนดูตรงกลางนะครับเขาบอกว่า ให้รับค่าสิ่งของทั้งหมด4รายการละกันโทษทีนะครับเห็นพิมพ์ผิด โปรแกรม 4รายการจากนั้นให้โปรแกรมคำนวณนะครับหาผลรวมนี่ไงผลรวมรับค่าเสร็จปุ๊บหาผลรวมนะครับทั้งหมด4รายการและแสดงผลรวม ของราคาสินค้าเราก็ต้องดูว่า3ผลรวมได้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ผลรวม ของสินค้าทั้ง4อันของสินค้า ทั้ง4รายการ พอได้ผลรวมเสร็จปุ๊บนำผลรวมใช่ไหมครับ มาหารด้วย2เพื่อที่ จะหาจำนวน คู่หรือ คี่ จำนวนคู่หรือคี่จำนวน เป็นเลขคู่ไม่ใช่จำนวนนะโทษที เป็นเลขคู่หรือคี่นะครับ เอา2มาหารนะครับถ้า2หารลงตัวเป็นเลขคู่ แต่ถ้า2หารไม่ลงตัวเป็นเลข คี่ นั่นเองจบแล้วนะ4ข้อเองง่ายๆนะง่ายๆนะครับ4ข้อเอง นะครับก็จะประมาณนี้นะครับในการ เขียนโปรแกรมโดยใช้ภาษา Scratch นะครับโดยการเขียนข้อความครั้งหน้าก็จะมาเขียนเป็นอะไร flowchart อันนี้ยาก <laughs> อันนี้ยากนิดนึงนะฮะแต่ว่าไม่ยากเท่าไหร่นะครับต้องเรียนอ่านโจทย์ให้แตกค่อยอ่านไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบอ่านโจทย์ให้มัน มีเวลานะครับมีเวลาอ่าน 3-4 เที่ยวอ่านเลยนะครับว่าโจทย์มันว่าอะไรบ้างนะแล้วนักเรียนก็ต้องวิเคราะห์โจทย์ให้เป็นนะครับว่าโจทย์ต้องการอะไรโจทย์ถามอะไรนะครับแนวคำตอบของโจทย์เป็นยังไงนักเรียนต้องวิเคราะห์ให้เป็น นะครับก็จะประมาณนี้นะครับของนักเรียนชั้นป .5 นะครับวันนี้ก็จะมารวดเร็วนะครับเวลาที่เหลือนักเรียนก็ ทบทวนนะครับทำ การบ้านวิชาอื่นนะครับทบทวน งานที่ค้างคาหรือว่าทบทวนความรู้นะครับที่คุณครูสอนไปภายในวันนี้ก็ได้นะครับ ก็จะฝากเรื่อง ความ การไล่ระดับความสำคัญนะครับของการทำงาน นักเรียนตอนนี้ก็คืออยู่ช่วงการเรียนนะครับนักเรียนก็ต้องให้ความสำคัญกับการเรียนก่อนนะครับ ซึ่งความสำคัญการเรียนนั้นไม่ใช่ว่าถึงเวลาปุ๊บนักเรียนต้องมานั่งเรียนเลยไม่ใช่แบบนั้นถ้าเรียนติดภารกิจที่สำคัญหรือช่วยพ่อแม่ทำงานอยู่ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ว่าเวลาตอนมาเรียนก็คือเรามาสามารถเรียนย้อนหลังได้นะครับตามลิงก์ที่คุณครูประจำชั้นให้ไปนะครับเราสามารถกดคลิกที่ลิงก์เลยและก็จะ ลิงก์เนี่ยจะนำพาเราไปเรียนออนไลน์นะครับเราสามารถใช้เวลาว่างในการเรียนออนไลน์ได้นะครับเรียนความสำคัญของวิชานะครับวิทย์คณิตอังกฤษภาษาไทยอันนี้สำคัญนะครับเป็นวิชาหลักเลยที่นักเรียนต้องได้ในการ ได้เป็นพื้นฐานนะครับได้เป็นพื้นฐานนะครับคอมพิวเตอร์ก็สำคัญนะคอมพิวเตอร์ก็สำคัญไม่ใช่ว่าไม่สำคัญนะครับ คอมพิวเตอร์ก็สำคัญแต่ว่า อยากให้ความสำคัญตรง วิชาหลักก่อนนะครับให้ความสำคัญตรงวิชาหลักก่อน นะครับก็ประมาณนี้นะครับ นักเรียนมีคนใดมีข้อสงสัยนะครับว่า ทำยังไงนะครับการเขียนผมยังงงอยู่เลยกว่าครูเฉลยแล้วผมก็ยังงงนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับใน Facebook ใน YouTube นะครับในทาง LINE ทางครูประจำชั้นให้คุณยันนั้นถามได้นะครับ ก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในนักเรียนชั้นป .5 นะครับขอให้นักเรียนทุกคนดูแลรักษาตัวนะครับ ช่วงนี้ก็อันตรายมากนครปฐมเราก็ย่ำแย่นะครับทางประเทศก็ติดวันละเกือบหมื่นนะครับวันละเกือบหมื่นเสียชีวิตวันละเกือบ100 คนแล้วนะครับนักเรียนก็ต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับผ่านมาหลายซีซั่นแล้วนะครับเราต้องผ่านซีซั่นนี้ไปให้ได้นะรุนแรงเหลือเกินนะครับจากครั้งที่แล้วร้อยเดียวนะตอนนี้เป็นหมื่นแล้วนะครับแต่หมื่นแล้วก็สายพันธุ์เดลต้านะครับตอนนี้ก็แพร่ระบาด มากกว่า 60% แล้วในประเทศไทยนะครับก็คือสายพันธุ์ของอินเดียนะครับ เราเป็นการแพร่ระบาดที่เร็วกว่าแล้วก็ รุนแรงนะครับรุนแรงกว่าสายพันธุ์เดิมนะครับที่เราเคยเป็นอยู่ก็รักษาตัวให้รอดพ้นจากทุกภัยนะครับ พยายาม อยู่ไม่รวมตัวกันนะครับไม่รวมตัวกันให้เกิน5คนแล้วก็ พยายาม ใส่แมสทุกครั้งนะครับในการออกจากบ้านหรือภายในบ้านก็แล้วแต่แหละกลับมาก็ต้องล้างมือล้างไม้ทำความสะอาดตัวเรียบร้อยหรือถ้าจำเป็นจริงๆนะครับก็ พยายามห่างกันนะยืนห่างๆคุยกันเงี้ย ยืนห่างถึงใส่แมสก็ยืนห่างๆกันไม่ควรที่นั่งใกล้กันนั่งติดกันนะครับก็ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับดูแลรักษาตัวเองด้วยนะครับโอเคสวัสดีครับ